Northernland and House Chiangmai สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปชมพูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นอีกหนึ่งโครงการที่น่าประทับใจค่ะ โซนแม่เหียะประมาณ เจ็ด กิโลเมตรจากสนามบินเชียงใหม่ และ สี่ กิโลเมตรจากพืชสวนโลก แบบบ้านมีอยู่ด้วยกัน สาม Type รวม ยี่สิบ ยูนิต ทางเข้าบ้านสามารถเข้าออกได้ สอง ทาง โรงจอดรถนั้นสามารถจอดรถได้ สอง คัน แถมยังมีโซนเก็บของให้อีกด้วยนะคะ แต่ละแบบของบ้านมีขนาดพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไป เพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจของผู้ที่สนใจค่ะ โดยแบบที่ หนึ่ง ไม่มีสระว่ายน้ำ เนื้อที่ แปดสิบจุดแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่ แปดล้านเก้าแสน บาท แบบที่ สอง มีสระว่ายน้ำขนาด สี่จุดห้า คูณ เก้า เมตร เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น สิบล้านเก้าแสน บาท แบบที่ สาม มีสระว่ายน้ำขนาด สี่จุดห้า คูณ เก้า เมตร เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสาม ตารางวา ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยเก้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น สิบสามล้านห้าแสน บาท พร้อมกันนี้ยังออกแบบตกแต่งไม้ประดับและไม้ยืนต้นให้ทุกหลังอีกด้วยนะคะ ด้านหลังยังได้ติดตั้งปั๊มน้ำและแท้งน้ำถึง สอง ถังด้วยกัน ด้านข้างยังมีน้ำพุเสริมฮวงจุ้ยให้อีกด้วยค่ะ ประตูทางเข้าแบบระบบรีโมทเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ หลังนี้มี สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำด้วยกัน ส่วนของโซนรับแขกนั้นเป็นแบบ double volume ที่มีเพดานสูง โปร่งโล่งสบาย มาพร้อมกับผ้าม่านและชุดโซฟาหรูหรา ระบบแอร์ของที่นี่เน้นเป็นแอร์แบบฝังเพดานเย็นเร็วค่ะ แถมยังติดตั้งวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังอีกด้วยนะคะ มุมนี้มีที่นั่งไว้สำหรับเปิดรับวิวน้ำพุด้านหน้า ถัดมาอีกนิดก็จะเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นไว้สำหรับดูหนังฟังเพลง พร้อมติดตั้งโซฟาและทีวีขนาดใหญ่ให้อีกด้วยค่ะ ส่วนของห้องครัวนั้น built-in พร้อมจัดวางชุดเครื่องครัว พร้อมสำหรับคุณแม่บ้านเลยทีเดียวค่ะ หลังนี้ออกแบบคุมโทนสีขาวน้ำตาล ดูกลมกลืนสบายตาค่ะ โซนรับประทานอาหารนั้นจะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำนะคะ มาพร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หก ที่นั่ง โดยพื้นที่ตรงนี้สามารถเปิดออกไปรับวิวสระว่ายน้ำได้ทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ นอกจากนี้บ้านหลังนี้ยังมีห้องครัวไทยแยกเป็นสัดส่วนสำหรับทำอาหารที่มีกลิ่นเพื่อไม่ให้รบกวนภายในตัวบ้านค่ะ ส่วนครัวอยู่ทางซ้ายมือ และส่วนซักล้างอยู่ด้านขวามือแยกกันอย่างชัดเจนนะคะ แถมยังสามารถเปิดออกไปยังบริเวณหลังบ้านเพื่อตากผ้าได้อีกด้วยค่ะ ระบบน้ำอุ่นของที่นี่จะเป็นแบบหม้อต้มกระจายให้ทุกห้องของบ้านนะคะ มุมใกล้บันไดมีห้องเก็บของ และใกล้กันนั้นจะมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องไว้สำหรับรับแขกค่ะ มาพร้อมกับชุดสุขภัณฑ์อย่างดี กระจกบานใหญ่ แถมกั้นด้วยกระจกพร้อม rain shower ในตัว ชั้นล่างมีหนึ่งห้องนอน ทุกห้องจะ built-in คล้ายๆกัน โดยได้ติดตั้งเตียงขนาด หก ฟุตไว้ให้ และยังคงโทนสีขาวน้ำตาล ติดตั้งผ้าม่านแบบสองชั้นหนาอย่างดี พร้อมแอร์ในตัว ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ ลักษณะห้องน้ำของทุกห้องก็จะดีไซน์ไว้คล้ายๆกัน มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บันไดขึ้นชั้นสองนั้น เราได้ติดตั้งระบบไฟบริเวณทางเดินไว้ให้อีกด้วยค่ะ ส่วนของชั้นสองนั้นจะเป็นห้องนอนทั้งหมดนะคะ มีอยู่ด้วยกันสามห้องค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom นั้นกว้างขวาง ออกแบบ built-in อย่างพิถีพิถัน ด้วยทีมงานออกแบบมืออาชีพที่ทันสมัย ประตูแบบ digital door lock ทุกห้อง ห้องนี้ค่อนข้างกว้างขวาง เราได้ติดตั้งระบบแอร์แบบฝังเพดานเย็นเร็วไว้ให้ด้วยนะคะ แถมจัดวางมุมอ่างอาบน้ำไว้ภายในห้อง ซึ่งดูแตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ ลักษณะเตียงอย่างที่บอกไปนะคะ จะออกแบบไว้คล้ายๆกันทุกห้อง แต่ห้องนี้เราได้เพิ่มมุมสำหรับนั่งเล่น ไว้ชมวิวด้านหน้าบ้านให้อีกด้วยค่ะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกัน สำหรับสองห้องที่เหลือนั้นพื้นที่ของห้องก็จะเท่าๆกันค่ะ สไตล์การตกแต่งก็จะคล้ายกัน โดยได้ตกแต่ง built-in ไว้ครบ ห้องนี้จะเห็นวิวส่วนของหลังบ้านนะคะ มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันกับห้องอื่นๆสำหรับอีกห้องอย่างที่บอกค่ะ ดีไซน์คล้ายห้องที่กล่าวมา แต่จะอยู่โซนด้านหน้าบ้าน ทำให้สามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจน มีห้องน้ำในตัว พร้อมกั้นโซนแห้งโซนเปียกด้วยกระจกหนาอย่างดี มาพร้อมกับ rain shower ทุกห้องเป็นยังไงบ้างเอ่ยที่กล่าวมา หากท่านใดสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะติดต่อเราเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือสามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่าง แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆของทีมงาน Northernland and House Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ